กระผมในนามผู้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและจุดเกิดเหตุ และการแข่งขัน EMS Rally ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น จังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เรียนรู้ ทั้งทางด้าน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การประเมินสถานการณ์ รวมตลอดทั้งมาตรฐาน ของการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย
แล้วศักยภาพที่ดีของทีมกู้ชีพในระดับพื้นที่ในระดับท้องที่ตำบลนั้นนะคะ ให้กำลังใจกับทีมกู้ชีพกู้ภัยที่ดีเด่นจากทุกๆอำเภอค่ะ อันนี้คือคัดแล้วคัดสรรแล้ว แล้วเราก็จะเป็น ทีมที่ไม่แน่นะคะ เราอาจจะเป็นทีมที่หนึ่งของระดับเครือข่ายบริการสุขภาพที่สิบก็ได้นะคะยโสธรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม กลัวไหมกลัวไหมจ๊ะ ตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมกลัวไม่กลัวไม่กลัวนะจ๊ะ กลัวอะไรกลัวอะไร ที่ปาติ้วที่ปาติ้วหัวใจเป็นไงหัวใจเป็นไงหัวใจสู้หัวใจสู้สู้เฮ้ย แปดนาทีนะครับ ตัวผู้ใด ผู้ใดลุกได้แล้วครับนี่ผู้ใดลุกได้ทีเลยครับก้อนงูคือรถก้อนงูครับผู้ใดลุกได้ ไปก้อนงูได้ครับ ได้ได้ สั่งการจากผู้ชีพปาติ้ว ในแบนด้วยมีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายคน แล้วก็วสามห้า ด้วย เก็บได้นะครับ หางสวน
ไปผู้ดัง ไปเป็นหัวหน้าทีมไปเป็นหัวหน้าทีม
สองเปลี่ยน ที่สิ่งที่ผู้ชีพปะติ้วในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแล้ว
รายงานหัวหน้าทีมรายงานกับ
ความคิดหนึ่งราย สาหัสหนึ่งราย สาหัสปานกลางสองรายแล้วก็ เล็กน้อยสองราย
นะคะว่าถุงมือก็ยังไม่ใส่นะคะ คุณต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เราจะอาจจะเสียคะแนนตรงนี้นะคะ เมื่อมาถึงเกิดเหตุห้าขั้นตอนใช่ไหม